สิ่งนี้ทำให้โลมาฟินไม่ไหว นี่คือภาพของโลมาที่มีสีหน้าเคลิบเคลิ้มสุดขีด อะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกมันฟินแบบนี้กันนะ จากการศึกษาและงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลาย ๆ ชิ้นบ่งบอกว่าโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง ที่มีความฉลาดมาก ๆ แต่ที่น่าเหลือเชื่อก็คือ พวกมันฉลาดถึงขั้นที่สามารถหาสิ่งของบางอย่าง มาทำให้ตัวเองรู้สึกฟิน เคลิบเคลิ้มและมึนเมาได้อีกด้วย
Wow!
โดยเมื่อปี 2014 สารคดีช่อง BBC One มีการติดกล้องสอดแนมไปกับสัตว์ทะเลต่างๆ เพื่อทำการสังเกตพฤติกรรมของโลมา แต่มีโลมาอยู่ตัวหนึ่ง ได้คาบปลาปักเป้าเข้ามาให้เพื่อนๆในฝูงของมัน ซึ่งโลมาแต่ละตัวก็ผลัดกันคาบไปคาบมาคาบมาคาบไป คุณร็อบนักสัตววิทยา ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการสารคดีนี้กล่าวว่า หลังจากที่มันเคี้ยวปลาปักเป้าเข้าไปเบาๆ แล้วแหวกว่ายไปมารอบๆ พวกมันก็เริ่มทำท่าแปลกๆ อย่างการยื่นจมูกขึ้นไปบนผิวน้ำ แล้วปล่อยหางลงมาด้านล่างราวกับพวกมันกำลังรู้สึกหลงใหลกับภาพสะท้อนของตัวเองบนผิวน้ำอะไรอย่างนั้น นี่ก็คือกรณีของโลมาที่จงใจทดลองกับบางสิ่ง ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมึนเมาได้นั่นเอง ซึ่งอย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าปลาปักเป้าเมื่อถูกคุกคาม จะสามารถพองตัวเพื่อป้องกันตัว และในร่างกายของปลาปักเป้า ยังมีสารพิษที่ร้ายแรง ซึ่งจะปล่อยออกมาตามหนามแหลมบนร่างกายของพวกมันนั่นเองค่ะ เมื่อศัตรูไปสัมผัส สัตว์อื่นๆ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ หากบริโภคสารพิษชนิดนี้เข้าไป แม้จะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็สามารถก่อให้เกิดการเป็นอัมพาตได้ หรืออาจถึงขั้นแก่เสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนั่นทำให้ปลาปักเป้ามักจะไม่ค่อยมีศัตรูตามธรรมชาติเท่าไหร่ค่ะ แต่เจ้าโลมาก็เรียนรู้ในการเปลี่ยนสารพิษชนิดนี้ ให้กลายเป็นสารเสพติดได้ เรียกได้ว่ามันเรียนรู้ได้ว่า หากได้รับสารพิษชนิดนี้ในปริมาณที่น้อยจะทำให้พวกมันรู้สึกดี โลมาจึงใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมนี้ของปลาปักเป้า ในการก่อกวนปลาปักเป้าให้ปล่อยพิษออกมา เพื่อทำให้ตัวโลมานั้นรู้สึกมึนเมานั่นเองค่ะ สำหรับหนูที่ได้รับรู้พฤติกรรมนี้ของโลมาก็เรียกได้ว่าหมดคำซีว่าวจริงๆนะคะทุกคน <laughs> โลมาสัตว์โลกน่ารักในสายตาหนู <laughs> แต่ว่าก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ ทุกคนก็หนูคิดว่ารู้ไว้เพื่อความบันเทิงแล้วกันค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ไว้หนูจะลองหาสัตว์แปลกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย